นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความผู้ได้รับมอบอำนาจจากนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณียื่นฟ้องนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองดังในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาในกรณีที่นายชูวิทย์กล่าวหาว่าบริษัทแสนสิริโดยนายเศรษฐาซื้อที่ดินและมีการหลีกเลี่ยงภาษีว่านายเศรษฐาได้มอบอำนาจให้ตนฟ้องและดำเนินคดีกับนายชูวิทย์โดยนายวิญญัติกล่าวว่าความจริงผู้ขายได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการโอนแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นคนละวันกันจึงไม่ถือว่าบุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์รวมในที่ดินพร้อมกันต่อมาเมื่อมีการขายให้บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนบริษัทเดียวโดยต่างคนต่างขายคนละวันหรือแม้ว่าจะขายในวันเดียวกันผู้ขายทั้งหมดก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลประกอบกับคำสั่งกรมสรรพากรเนื่องจากข้อเท็จจริงกรณีนี้ไม่ได้มีการเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมพร้อมกันจึงให้บุคคลแต่ละคนที่ถือกรรมสิทธิ์รวมเสียภาษีเงินได้ในฐานะบุคคลธรรมดาโดยแยกเงินได้ตามส่วนของแต่ละคนที่มีส่วนอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ที่ถือกรรมสิทธิ์รวมและนายชูวิทย์มีเจตนาพูดไม่ครบถ้วนให้ข้อเท็จจริงในลักษณะให้เกิดความเข้าใจผิดและมีวาระซ่อนเร้นที่จะกลั่นแกล้งโจทก์หรือไม่การใส่ความนายเศรษฐาให้ประชาชนและสมาชิกรัฐสภาเชื่อว่านายเศรษฐากระทำความผิดและขัดธรรมาภิบาลเพื่อหวังผลทางการเมืองและไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนซึ่งทางโจทก์ได้ยื่นฟ้องพร้อมเรียกค่าเสียหายจากนายชูวิทย์จากการกระทำละเมิดต่อโจทก์ดังกล่าวเป็นเงินจำนวนห้าร้อยล้านบาท
วันนี้นะครับผมในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจ และก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความจาก คุณเชษฐาไอ้คุณเศรษฐาขอโทษครับ คุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็น นักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะครับประชาชนรับรู้รับทราบอยู่แล้ว และที่สำคัญท่านยังมีตำแหน่ง เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือบุคคลที่สมควรจะเข้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้รับการแต่งได้รับการพิจารณาแต่งตั้งจากสมาชิกรัฐสภา ในวันนี้เนี่ยที่มานะครับ ไม่มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งคนป่วย หรือไม่มีเจตนาที่จะไปซ้ำเติมคนที่บอกว่าตัวเองอยู่ได้ไม่นานหรือใกล้ตาย อันนี้ในฐานะมนุษย์นะครับผมเป็นเพื่อนมนุษย์กับคุณชูวิทย์และไม่มีเหตุส่วนตัวอะไร ผมให้กำลังใจคุณชูวิทย์นะครับให้ต่อสู้กับโรคที่คุณชูวิทย์เผชิญอยู่ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการกระทำใดๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือเป็นคนที่ปกติ หากการกระทำเข้าข่ายการทำความผิดกฎหมาย คุณเศรษฐาในฐานะผู้ได้รับความเสียหายนะครับ ในฐานะที่ถูกใส่ความใส่ร้าย ก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้ให้สังคมเข้าใจนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยในเนื้อหาของการฟ้องก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากนะครับการที่คุณชูวิทย์ได้ไปแถลงข่าว ที่โรงแรม เดวิดนะครับซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ การแถลงข่าวคุณชูวิทย์ได้กล่าวถ้อยคำ ชัดเจนกล่าวถ้อยคำที่ เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ เป็นการใส่ความคุณเศรษฐาว่า คุณเศรษฐาสมคบคิด ร่วมกับผู้ขาย และหลบเลี่ยงภาษีทำให้รัฐเสีย รายได้ไปกว่าห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทนี่คือแบบย่อๆถึงมูลเหตุในการฟ้องคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์อาจจะบอกว่าการแถลงข่าวดังนั้นเนี่ยเป็นการตรวจสอบ เป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเรื่องที่อ้างได้ แต่อย่าลืมนะครับการใช้สิทธิและเสรีภาพต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ที่สำคัญครับ สิ่งที่คุณชูวิทย์อ้างและแถลงข่าวในวันนั้นเนี่ยมีการใช้ สื่อประกอบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแผนผังและข้อเท็จจริง ที่ประกอบด้วยบุคคลที่สามจำนวนมากและมีคนถูกพาดพิงหลายคนนั่นเป็นเรื่องที่ของคนอื่น แต่กรณีของโจทก์ในคดีนี้คือทางด้านคุณเศรษฐาทวีสิน ที่คุณชูวิทย์ยืนยันว่า รับรู้สมรู้ และวางแผน กระทำความผิดตามกฎหมาย